สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Bank PII ครับผม คือวันนี้ครับเพื่อนๆ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ผมจะไปดูบอลกับเพื่อนๆนะฮะนี่แบต mauu ฮะก็คือคุณ SPD เขาได้บัตรมา แล้วเขาก็จะชวนเพื่อนไป บัตรราคามูลค่า สองหมื่นห้าพันกับยี่สิบ บาทจำนวน ห้า ใบ ซึ่งวันนี้มีผู้โชคดีที่ได้ไปนะฮะก็คือมีผมมีไปมีพิธีมีพัดแล้วก็มียูนะท่านยูก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่สนามกีฬาราชมังคลาสถาน ก็คือมันเป็นแมตช์ mauu และ liverpool นะฮะเป็นแมตช์แรกในเอเชียที่เขามาจัดขึ้นที่ประเทศไทยคือบอกเลยว่าวันนี้มันแน่นอนคือผมต้องบอกก่อนว่า ปกติผมไม่ค่อยดูบอลเว้ยแต่วันเนี้ยไม่ใช่ไม่ค่อยดู ผมเพิ่งมาดูบอลตั้งแต่ตอน mauu แพ้หนักๆแล้วผมก็เชียร์ mauu คือแต่ก่อนอ่ะเคยเชียร์ลิเวอร์แต่แบบแค่รู้จักเฉยๆแต่มาอินกับ mauu เพราะว่า mauu เขาช่วงนี้เขาขาลงผมชอบแท็กผมชอบเชียร์บอลรองคือแม่งสนุกมาก ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าโฉมหน้าของ เอฟ ซี mauu ในสตูเนี่ยมีใครบ้างนะซึ่งวันนี้ที่ไปนี่ mauu กันหมดเลย ซึ่งเรามาลุ้นกันว่าวันนี้ mauu จะแพ้หรือชนะ แต่ผมก็เอาจริงๆพอรู้ผลอยู่แหละพอจะพอจะทราบอยู่โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูโฉมหน้าคนไปนะว่ามันจะฮากันขนาดไหนเจอกันครับ กอลิกออยู่แมนยูไนเต็ดนี่คือสภาพของแต่ละคนแม่งคือซ้อมเพลงกันรอแล้วเอาคืนบัตรคืนบัตร คือนี่แต่ละคนคือฝึกร้องเพลงไปทำกันในคอนเสิร์ตดูพี่เนมแต่งตัว พี่ไปผมฝากกล้องไปเลย ผมไม่ไปแล้วคือพี่เนมแม่งพร้อมกับกู โอเคฮะเดี๋ยวเรารอเจอกันหน้างานว่ามันจะเป็นยังไงโอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่บนรถแก๊ปแล้ว เราต้องเตรียมตัวไปคือช่วงนี้พี่เป็นหัวหน้าช่องผม
ครับผม ครับ
ผมยกช่องให้พี่นะ
ได้
ฝากดูแลด้วยนะพี่
เอารหัสมาเลย
เย้
<laughs> ให้จริงเปล่า
ผมให้คุณไปห้าศูนย์แล้ววันนี้
ไม่เกี่ยวอ่าไม่เปลี่ยนเรื่องแล้วขอรหัสที่เปลี่ยนเรื่อง
ผมให้ไปห้าศูนย์แล้ว เออ คุณโหคุณจะเอารหัสผมไปทำอะไร
อ่าก็คุณบอกให้อ่ะ
ให้แบบให้ไงแบบ
ให้แบบคอนเทนต์
ให้มาออกบ่อยๆอ๋อนี่ฮะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณไป
อ๋อให้แบบคอนเทนต์
SPD คุณพาร์ท SPD คุณยู SPD แล้วก็ เด็กโขงน้องซี SPD คือบอกเลยวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้ไปเพื่อที่ผมจะไปซื้อเสื้อหน้างานแล้วเราจะมาลุ้นกันว่ายูบอกว่าอะไรนะบอกว่าถ้าสมมุติได้ลายเซ็นของใครนะ
เป็นภารกิจเลยถ้าได้ลายเซ็นของใครก็ได้เอาจริงๆเดเคอาร์
ใช่ อ่ะใครก็ได้ที่เป็นนักเตะ
ใครก็ได้ใช่คือแบบเสื้อแพงขึ้นแน่นอนผมบอกเลยใช่ผมบอกเลยว่าแพงขึ้นแน่นอน
ราคาขึ้นเลย รู้เรื่องฮะวันนี้เราจะมาทำการทัวร์
มาลงทุน
งาน football เพื่อที่จะซื้อเสื้อมาขายหลอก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 เอามาเก็บไว้ให้มันเป็นตำนานโอเคตอนนี้ก็เดินทางฮะเราก็ออกเดินทางประมาณห้าโมงกว่างานเริ่มสี่โมงเอ้ยออกออกเดินทางบ่ายสามครึ่งงานเริ่มสี่โมงก็คือมีแจ็คสันหวังมาครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยหน้างานบ๊ายบาย ตอนนี้ฮะเราก็ลงมาอยู่บริเวณหน้าสนามราชมังกีฬาสถานคนเยอะมาก ไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในตรงนี้มันก็คนเดินๆกันธรรมดาทั่วไปนี่นี่ตอนนี้
คือบอกก่อนว่านี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะ
ไม่ให้กูเลยอ่ะใช่
ที่ mauu กับ liverpool จะมาเตะที่ไทย
ใช่ในเอเชียเลย
ในเอเชียเลย
ใช่คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่วันนี้โชคดีมากคือแต่ละคนบอกว่าแม่งงานนี้แม่งระดับโลก
โอ้โหแบบ
ก็ ขอสักครั้งหนึ่งใช่
ไม่รู้ร้อยปีจะมีอีกหรือเปล่าใช่อ่า
นี่ผมนึกว่าเพื่อนผมเป็นนักเตะนะเนี่ยโอ้โหเย้ นักเตะนักเตะไปเดี๋ยวเราหิวข้าวอ่ะพี่กินข้าวก่อนนะ
เข้าไปหาเลยไปหาของกินไงดีกว่าไป
ต้องไปหา
คือวันนี้ฮะบรรยากาศฟ้าฝนโคตรเป็นใจเลย ไม่พัดไม่อะไรเลยตอนนี้ไข้กูจะขึ้นแล้วอ่ะเกมยังไม่เริ่มเลยโอ้โหนี่ดูนักบอลเราดิ
หัวเปียกแล้วอ่ะ
ดูนักบอลเรา โอ้โหนักบอลเราเอ้ยเจ้าไม่โกใช่เลย นี่ซิโบโกซิโบ เฮ้ยเจ้าที่มีก็มาเสียเจ้าที่มีก็มาเสียเซ็นให้หน่อยครับ sorry sorry สรุปเป็นเรื่องเศร้าครับ ไม่มีเสื้อ แต่พวกพี่มีเสื้อแล้วคือตอนแรกผมว่าผมจะเปลี่ยนเสื้อเว้ย เศร้าอะอยู่
เศร้า
กูอย่างเศร้าอะคือผมกะจะเอาเสื้อ mauu มาใส่ทับอะ
ใช่ เรากะจะเอาเนี่ยไซส์ด้วย
เออเนี่ยคือทุกคนกะจะมาจัดกันคนละตัว
กะจะซื้อ
ไม่คิดว่ามันจะไม่มันจะหมดไวไม่งั้นก็ไปซื้อที่ห้างแล้ว
แต่คุณมีแล้วไงแต่ผมคือพวกผมไม่มีไง
ผมโบอ่ะ
เออก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าวันนี้จะมี
พี่ทีเราโทรสั่งร้านอลิปะล่ะ
อะไรมันๆข้างในไหมอันนี้เดี๋ยวก็เดินหาข้าวกินในงานก็เอาจริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมันก็งานกีฬาทั่วไป
อุ้ยต้องรอไปดูในสนาม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้เหมือนกัน
บรรยากาศมันจะโอ้โห
ใช่ บอกเลยวันนี้ยูกระเดือกแตกแน่นอน เจอกันครับทุกคนครับเรียบร้อยสรุปเจ๊งฮะเอากล้องอะไรเข้าไปไม่ได้เลยเพื่อความปลอดภัยของด้านในเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอลุ้นว่าโทรศัพท์จะได้ไหมถ้าโทรศัพท์ได้ก็มีคลิปต่อถ้าไม่ได้ก็จบชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
คอแหบอ่ะ
subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วไม่ชอบกดไม่ชอบมาครับ ตอนนี้ฮะแจ็คสันหวังลงเวทีแล้วแล้วดูนะทีมคนประเทศไทยนะเขาเคลียร์เวทีกันหลายร้อยคนเลย
เราต้องใช้คนเยอะมากอ่ะ
เออคนโคตรเยอะนี่ฮะเดี๋ยวใกล้เกมใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วโอเคฮะก็เดี๋ยวเรารอดู ไปดูถ่ายทอดสดเอา เดี๋ยวผมขอดูแบบมันๆเดี๋ยวจะถ่ายตอนว่าหญ้ามันสวยขึ้นจริงไหมเจอนะครับ ครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว เด เค อาร์ มา
นี่แหละฮะคือความทรงจำครั้งหนึ่งครับที่
ใกล้ๆกันอย่างนี้เลยเว้ย
ช่วงชีวิตนี้เราได้ดูศึกแดงเดือดครับในประเทศไทย ในสนามที่อยู่ในเมืองไทยครับและถ่ายทอดสดออกไปให้
โคตรตื่นเต้น
มึงดูดิมึงดู staff ไอ้เหี้ย staff มันก็
สตาฟแม่งโคตรใกล้ชิดเลย
เออ staff โคตรใกล้ชิดอ่ะ
ใกล้
เหี้ย
ไอยูยิ้มเลย
เฮ้ยกูวิ่งลงไปแล้ว
เออเฮ้ยจริงๆเราทำได้เคยดูว่าฝรั่งเขา
อย่า
ไม่แก้
วิ่งเลย
แก้
โดนปรับเป็นแสนเลย
เค อาร์ นะคือนัก football ที่อยู่กับแมนยูอายุเยอะที่สุดตอนนี้ก็คือสิบเอ็ดปี นะอยู่มาอยู่มานาน
ไม่ไม่หมายถึงอยู่มานานอยู่มานาน
อยู่มานานสุด
อยู่ตั้งแต่ยุคเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน
เซอร์เซอร์นี่มัน เอฟ ซี จริง
ใช่
แล้วฝั่งนู้นก็ลงแล้วแต่ผมผมไม่ได้เชียร์ลิเวอร์ครับผมแมนยูทั้งใจครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงถ่ายอะไรเยอะมากไม่ได้เน้นฮาครับเน้นฮา
เฮ้ยแม็กทอมแม็กทอมแม็กทอม
วลาน แม็กโทมิเน่
เห็นหน้าโอ้โหเขาผิวพรรณดีนะตัวเขาล่ำซำบึกบักสุดๆเลย
อยู่เขาดีครับเนียนเนียนกริปอ่ะ
คือเฟสนี่ไอดอลเลยคือแบบผมตอนแรก
เฮ้ยมาที
ผมไม่รู้ผมจะชอบใครผมเลยเลือกที่จะชอบเฟส
เฮ้ยอยู่ดูดิดูมาเซยาวดิตัวจริง
ไหนไหน เอาอีกที่มึงอย่าไปบูลลี่เขาไอสัตว์ มานี่เพลงเพลงมามาถึงแล้ว เย้
อันโก แรดฟอร์ด แรดฟอร์ด
โอ้อย่างใกล้
วาลานวาลาน แรดฟอร์ด
ไอ้เหี้ยนี่ข้างจริง
ตะโกนเป็นเด็กน้อย
เอาลั่นแหละเอาลั่น ไอ้เหี้ย กู
เรียกเขาหน่อยไงเขาหันไอ้เหี้ยเขาหันมาสบตาก็ดีแล้ว
คือจะ นี่ อันนี้คือจากใจจริงเลยนะ
เอออยากจะจริง
แมงรักมาก
แม่งแบบ สติสมองแม่งสั่งการเอ้ยมึงเรียกเลยแรดฟอร์ดแรดฟอร์ด
เออ แบ็คแอมอย่างเงี้ยนะไม่ได้อะ
ไม่มีไอ้เหี้ย
เฮ้ยคือจริงๆไม่คิดว่าระยะใกล้มันจะแบบสุดยอดเลยเบอร์เนี้ยฮะรอเขาวอร์มเกมจะพยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดเพราะว่าคนเยอะมากสุดยอด
ขอโทษนะครับผม ตัว ปวดลูก
อ่า โอ้โหแต่ละคน สุดๆทั้งนั้นไม่ถ่ายนี่เสียดายแย่ นี่ ไปนี่โอ้โหสุดหล่อคนนี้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  <laughs> ตอนนี้ช่วงแนะนำนักบอลนะนักบอลเดลต้าที นี่ฮะ โอ้เดลต้าทีเมื่อกี้มึงพูดอะไรนะบูโน่อะไรนะซ้อมยิงมานะ
เรียก แรดฟอร์ดแรดฟอร์ด
อ๋อแรดบอดยิงไปกี่ลูกอะ
สามลูกไม่เข้าสักลูก
กูบอกเลยวันนี้
โคตรเป็นลางเลย
หนังชีวิต หนังชีวิต
เหี้ย
ใกล้เกินเวทเวทเวท เวท เวท โอ้เนี่ยดูเพื่อนเพื่อน บูโน่ เวท ไม่มีใครมองกูเลย มองสบตาผมหน่อยก็ได้โถไปแล้วไป
ไปแล้วไปแล้ว
เส้นมึงไม่ได้
แล้ว นี่ฮะวันนี้ก่อนไปลงเตะก็มีแฟนคลับมาขอถ่าย
กูถือให้มา
รูปนะครับ
แฟนจริงเลย
กูถือให้ถือให้
เฮ้ยเอาแบบนี้แหละเลียวดีฮาดีเออ
ไอ้คิงไปไลค์เขาไลค์กับพิวด้วยชื่ออะไรชื่ออะไร
นี่ฮะ โอเคฮะตอนนี้นักเตะเข้าไปแต่งตัวแล้วเดี๋ยวรอชมลูกเปิด แมนยูไนเต็ด
ยูไนเต็ด
แมนยู แมนยู
ยูไนเต็ดยูไนเต็ด
แมนยูไนเต็ดครับ นี่ฮะคือตอนนี้บอกเลยว่า
เดือดแน่นอน
เดือดแน่มึงว่าใครชนะวันเนี้ย
แมนยูอยู่แล้วครับ
แต่กูว่าลิเวอร์แต่กูเชียร์แมนยูแต่แมนยูทั้งใจ
แล้วมึงดูแมนยูส่งแต่ละตัว
แมนยูเอาตัวจริงมาทั้งนั้นฮะ
ใช่
ลิเวอร์ก็เช่นกัน นี่โยนหัวก้อยฮะเลือกฝั่งเลือกฝั่งเลือกฝั่งเฮ้ยพี่ผมวิ่งลงไปเก็บเหรียญได้ป่ะ เอ้ลูกเปิดลูกเปิด ลูกเปิด นี่เอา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 มาได้ไงเนี่ย
เอาสวัสดีครับ
เอามาได้ไงเนี่ยเอามาได้ยังไงอ่ะเอามาได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
เอาเข้าไม่ได้โคตรเจ๋งอ่ะ
อุ้ย ยูทูบเบอร์ครับ
เออ
SPD ครับ
เจอกันนะ
นี่มาจากอุ้ยเรามาแมนเชสเตอร์เราก็เจอนะครับโอ้เรามาไกลนะทุกคน
ครับผมเจอกันครับพี่เจอกันครับ รีบนี่รอดู
ยูไนเต็ด ยูไนเต็ด
มาเลยเป๊ะโอ้โห ว้าวว้าว เชี่ยเวลาเป๊ะมาก
เดี๋ยว
เขาบอกสองทุ่มปุ๊บนาฬิกาแม่งตีสองทุ่มปุ๊บเตะเลย
ตรงมากเป๊ะมาก
โคตรตรงเอาไอ้เหี้ยลืมถ่าย คือตอนนี้เพิ่งเริ่มเกมได้แค่ไม่กี่นาทีคือฮาจัดเลย ตอนนี้ฮะ ลิเวอร์โดนยูไนเต็ด ยูไนเต็ด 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 ยูไนเต็ดเฮ้ยโดนแล้วเฮ้ยเฮ้ยยังมาเร็ว เต็มลำเต็มเต็มเต็มไปไป ไปไปไปแล้วไปไปเลยไปเร็วอีก เร็วเร็วเร็ววันนี้เอาบับเอาบับบับบับ เอา เอาเร็วเอา โอ้โห จังหวะแรกไปเล่นหน้าบ้านเขาเลยนะนี่ กูอยากเอาโกโปรมาเหลือเกิน มันมันมันจริงโคตรมันสุดโคตรสุดสุดของสุดคือไม่เคยแหกปากขนาดนี้
ยูไนเต็ด
เงยดูได้เตะ
ยูไนเต็ด งั้นถ้ามึงแอบเอาโดรนเข้ามายิงไปไกล
โอ้ยกูโดนยิงกันแน่นอน เฮ้ย ยัด ยัด ซานโชซานโชลูกแรกแมนยูเว้ยว้าว ว้าว เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนเสาชนเสา กูจะบ้าตาย มาลุ้นลุ้นฉีก เฮ้ยไม่เข้าเว้ยไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าโว้ย ลิเวอร์ไม่เข้าโว้ย ฮ่าช่วงเวลาสวรรค์ของผมก็กลับมา
ไอ้เชี่ยมันพลาดช็อตเด็ด
ผมได้ GoPro กลับมาแล้ว
มึงไปขี้มา
มาแล้วครับ ลูกที่สี่คือเมื่อกี้ออกไปแค่แป๊บเดียวนะ อยู่ในแมนยูไนเต็ดกดไปสามแต้ม
สองสองเม็ดสองเม็ดเม็ดสองเม็ด
เอ้ยกดกดไปสองเม็ดทั้งหมดสามศูนย์ตอนนี้คือผมบอกเลยภาวนาขอห้าศูนย์วันเนี้ยขอห้าศูนย์
แม่งโคตรดี จะได้ล้างล้างเขาเรียกว่าล้างกรรมเออล้างล้างบาป
ล้างบาง ล้างบางเดิม ครับผมนี่ก็มาถึงครึ่งหลังนาทีที่หกสิบหก หกสิบหก สี่สิบแปดวินาทีคือเมื่อตะกี้นี้นะฮะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดฝนแม่งก็ตกลงมาผมก็เลยเดินไปหาเสื้อกันฝนแล้วก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่ เฮ้ยไปแล้วไป มามามา มา โอ้ย โอ้ ยโคตรดี ตัวสำรองก็กดเลยน้อง โอ้
ชายันหน้า
ออกมาแล้วฮะตอนนี้เราต้องรีบกลับไปไงวันนี้สุดเลย
ผมบอกเลยว่า
สำหรับแฟนแมนยูคือโคตรสุดเลยปะ
สุดสุดมาก
คือผมบอกเลยนะว่า SPD นี่วันนี้ท่านแม่งสุดยอดคุณแม่งสมแล้วที่เป็นผู้นำพวกเรา
ผู้ให้นน
เป็นผู้ให้โนหนึ่งจริงๆเลย
ผู้ให้โนหนึ่งของจริง ไม่คุณเป็นผู้ให้โนหนึ่งของจริงฮะไม่ขี้ฟงขี้ฟันเจอนะฮะคลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
เฮ้ย
subscribe และกดกระดิ่งติดตามมาถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาแล้วเจอนะคลิปหน้าบ๊ายบาย